สวัสดีเพื่อนๆ วันนี้มารีวิวของง่าย คือลิปบาล์ม Sierra Bees ของถูกของดีราคาถูก สูตรที่เราซื้อมาคือสูตร Organic Shea Butter and Argan Oil ซึ่งเป็นสิ่งที่ unflavor ซึ่งเป็นลิปบาล์มเนื้อขี้ผึ้ง มีกลิ่นเป็นกลิ่นคล้ายๆพวกน้ำมันออร์แกนิกปกติ ไม่ได้ใส่กลิ่นอะไรเลย แล้วก็ไม่มีสี ไม่เปลี่ยนสี ไม่มีสีใดๆทั้งสิ้น แท่งนี้ซื้อมาแค่ประมาณ 40 บาท คือถูกมากอะแก แล้วมันก็ออร์แกนิก แล้วมันก็ shea butter สนนราคาถูกมาก แล้วสิ่งที่ใช้ก็คือ ingredient เรียบง่ายมาก คือมี olive oil shea butter bee wax แล้วก็ non GMO วิตามิน E แล้วก็ argan oil ที่สำคัญทุกอย่างเขาเคลมว่ามันออร์แกนิกนะจ๊ะสำหรับใครที่อยากมีความรู้สึกว่าปากที่เคยเป็นร่องเป็นหลุมนั้น แค่ทาตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดติ4ทีร่องนั้นก็หายไป เพราะความชุ่มชื้นของไอ้เจ้านี่ก็ซื้อมาลองได้ ราคาถูกอะแล้วก็ดี แต่คือมันไม่มีสี ถ้าเราอยากให้ปากมีสีเราก็ต้องเอาลิปสีอื่นมาทา ถ้าเทียบกับของแพงที่เป็น sleeping mask ของ Laneige แล้วนั้น กูให้อันนี้ชนะไปเลยจ้า เพราะว่าอันนี้ไม่เหนอะนะ ไม่หอยหลอดอะไรทั้งนั้น แล้วก็ดีอะแต่คือมันแค่เสียแค่ที่แบบ ก็คือไม่มีกลิ่นอะเนาะ แล้วก็ไม่มีสีทาแล้วมันก็อาจจะแบบความฟุ้งฟิ้งน้อยกว่า แต่ว่าช่วยเรื่องปากแห้ง กูบอกเลย ส่วนอันนี้ทาแล้วปากเขียว ดีอย่างเดียวคือกลิ่นหอมเด้อแม่ ข้างในก็อ่ะพูดงี้พูดไม่อวยแต่ว่าก็ใช้ไปเยอะ <laughs> นะ อันนี้ sleeping mask เหนียวเนอะนะเอาไว้ทาตอนนอนเท่านั้น ไม่งั้นก็จะแบบแดกไปจนหมดเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย